กราบสวัสดีครับชาวบางกายทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มารีวิวเจ้าตัว ดับเบิลยู อี Tech นะครับ ก๊อกสิบเก้านะครับผมเป็นตัวแต่งจากโรงงานตัวนี้อัพแบริ่งแล้วนะครับ ขัดกล่องนะครับ เปิดราคาที่ สองพันเก้าร้อย บาท พร้อมเล่น สามพันสองร้อย บาท ฟรีส่ง นะครับ มาดูกันนะครับตัวนี้มาสภาพแบบค่อนข้างยับเยินนิดนึงนะครับ แล้วก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควร แต่สภาพภายนอกยังดูดี นะครับผม นะแล้วก็มาประกาศด้วยว่าเปิดรับซื้อแล้วนะครับหลายท่านทักมาก็คงจะรู้แล้วแหละ นะเพราะคลิปนี้ก็พอจะลงก็วันที่สิบสี่เอ้ยวันที่สี่นะครับ นะ อ่ะดูตัวปืนนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับผม ก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ ไม่บ้างก็พอสมควรนะครับ อ่าแล้วก็ตัวอะคริลิกนะครับศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกที่เป็นอะคริลิกมันแตกด้วยนะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับเพราะมันเป็นแค่รอยร้าวไม่ร้าวนะน่าจะแตกเลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีผลต่อการเล็งอยู่แล้วเวลาเราเล็งเรามองผ่านอย่างนี้นะครับศูนย์หน้าหลังเป็นไฟเบอร์ออปติกตัวนี้เป็นตัวแต่งจากโรงงานนะครับ ตัวปิดท้ายก็จะเป็นลายกันโหลกนะครับ อย่างนี้เลย นะ ตัวตัวไฟเบอร์ออปติกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าตัวแค่รับแสงนะครับแต่ถ้ายิงกลางคืนก็เราก็จะมองไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรายิงในที่มืดนะไม่ได้เรืองแสงนะครับ ถ้าเรืองแสงมันก็จะมองเห็นชัดนะครับ อ่านี่เลยเป็นยิงลายร่องลึกนะครับ Made in Taiwan ครับ tactical dot co นะครับผม เป็นบอแม็กแต่งมาตั้งแต่โรงงานเลย ตัวนี้เป็นตัวแต่งจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มาแต่งเสริมเติมแต่งกันเองนะครับอ่าสีลอกนะครับอ่ะดูภายในกันนะ ภายในถือว่าสภาพค่อนข้างดีนะครับ ผมค่อนข้างดี นี่เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดี นะครับ ดีแบบกึ่งกึ่งมือหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ แต่ก็ยังมีเลอะมีอะไรบ้าง แต่นี้ผมอัพแบริ่งแล้วนะครับ ถ้าไม่อัพตัวนี้มีอาการสะดุดแล้ว <laughs> บอกในคลิปเลยว่าตัวเนี้ยมาปุ๊บมันก็ยิงได้แหละครับ แต่มีอาการสะดุดเล็กน้อยนะผมจะทำการอัพแบริ่งไปเลยจะได้จบๆไปนะครับ อ่า มาล้างกันก่อนนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ฉีดซิลิโคนนะครับ ไม่ใช่ว่าฉีดแล้วดีกว่า แต่ว่ายัง ไม่ไม่ได้ทั่วนะครับ เพราะว่า ฉีดแค่ชุดลั่นไกกับตอนที่ถอดเอามาเปลี่ยนอัพแบริ่งนะครับ นี่เลยพอฉีดซิลิโคนปุ๊บท่านจะเห็นรอยเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหม ว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็ยิงมาบ้างแล้วพอสมควร นะครับ มาดูข้างในนะตัวนี้ ถอดออกก่อน นี่ไม่ต้องถอดก็ได้เพราะมันแน่นดีอยู่แล้วไม่หลุด นี่เลยนะครับฉีดซิลิโคนเข้าไปล้างก่อน อย่าลืมนะครับว่าการฉีดซิลิโคนเป็นการช่วยยืดอายุของวัสดุของพวกท่านได้ดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ทำให้ปืนเราเสียหายนะครับ แล้วก็ลดอัตราการสึกหรอของวัสดุนะครับ เราก็นึกสภาพดิ ขนาดปืนจริงมันยังต้อง ล้างทำความสะอาดเลยถ้าทำไมนับภาษาอะไรกับปืนของเล่นที่ มีการเสียดสีของวัสดุที่มากพอๆกับปืนจริง นะครับ นะ มากพอๆกันนะครับ แล้วก็เรื่องแต่งแรงเนี่ย อันนี้ผมพูดในฐานะเป็นช่างนะครับ พวกไม่ว่าจะพวกปืนยาวไฟฟ้าเนาะ เออ มันก็ทำได้แหละ แต่ทำอยู่ใน limit นะครับ ไม่ชอบให้มันแรงนะฮะ แต่เสื้อเกียร์แตกมาผมก็ไม่รู้ นะครับ ไม่รู้ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลยนะครับพังมาก็ซ่อมแค่นั้นเองนะ เออ นะครับ ส่วนปืนสั้นเนี่ยแนะนำให้ทำแรงเนี่ย คือผมก็แนะนำมันก็ทำได้แหละ คือถ้าเป็นส่วนใหญ่จะทำได้เป็นพวกไฮคาปาหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับทำได้ แต่เป็นพวกก๊อกเนี่ย มันเพิ่มความแรงได้ แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้มากแบบโอ้โหเวอร์วังนะ เออ นะครับ แต่แนะนำให้ไปทำพวกหนึ่งเก้าหนึ่งกับพวก อ่า พวกไฮคาปาอันนั้นลูกเล่นเขาจะเยอะกว่าในการทำความแรงนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะสไลด์พวกท่านเป็นโลหะ มีโอกาสแตกหักได้เหมือนกันนะครับ แรงใช่ว่าจะดีนะสำหรับปืนที่เป็นสไลด์โลหะนะครับ อาจจะมีการแตกร้าวได้ แล้วก็เลี่ยงการใช้แก๊ส สิบสอง กับ สิบสี่ นะตอนนี้นะครับ จริงๆ สิบสี่ ก็ไม่ควรตั้งแต่แรกแล้วครับ ใช้เต็มที่ก็ สิบสอง แต่ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนเลยไม่แนะนำให้ใช้เป็นแก๊ส สิบสอง นะครับ ช่วงใครในช่วงนี้นะ ให้ใช้เป็นแค่ อี ที พัน ก็พอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสไลด์แตกเนื่องจากอากาศร้อนนะครับ แรงดันแก๊สมันเยอะนะครับ มีโอกาสแตกได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็กลับมาใช้ อี ที พัน ในการรีวิวเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะต่อให้กลางคืนอากาศมันก็ยัง สามสิบ กว่าอยู่นะครับ ก็ มันก็หนักหน่วงอะ่ะถ้าปืนแก๊สอ่ะ มันก็มีโอกาสเสียหายหรือแตกหักได้นะครับ วัสดุเนาะ มันไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ นอกอ่ายกเว้นบางตัวที่ทำเป็นเหล็กมาแล้ว อันนั้นก็โอเค ไม่มีปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะใช้ แก๊ส สิบสอง สิบสี่ กับอากาศอย่างนี้ได้เลยนะครับ คุณอย่าลืมครับ steel นะครับ steel เหล็กกับโลหะนี่คนละ feel เลยนะครับ เหล็กคือเหล็กแท้แบบแม่เหล็กดูดติดอ่ะ อย่างนั้นนะฮะพวกสไลด์อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ใครอยากจะลอง feel แบบแก๊สแรงให้แนะนำหาพวกตัวที่เป็น steel มาแล้ว หรือเป็นเหล็กมาแล้วนะครับท่านก็รู้ดีว่าอะไรที่เป็นเหล็กแท้สำหรับ บี บีกันไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกนะครับ ชุดร่างกายชุดเดียวบางทีก็พันกว่าบาทนะครับ เกือบ สองพัน ก็มีนะ นะครับ ใครที่คิดอยากใช้แก๊สแรงและใครบอกว่าปืน บี บีกันโอ้ใช้แก๊สสิบสี่ได้ใช่ครับมันใช้ได้แต่พังขึ้นมาท่านก็ ช่างก็ยิ้มนะครับ เพราะว่าสไลด์แตกตัวหนึ่งถ้าเป็นงานจีนก็ถูกหน่อย หกถึงแปดร้อย บาทแล้วหลายร้านขายนะครับ ราคามือหนึ่งนะ ถ้าเป็น ดับเบิลยู อี ก็ เก้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วแต่ร้านขายนะครับ สไลด์ตัวเดียวนะครับ เออ บอกแล้วบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับ คุณอย่าคิดว่าอะไร คุณซื้อปืนน่ะ ถูกจริงแต่อะไหล่ซ่อมไม่ถูกนะ เหมือนพวกปืนจีนน่ะ สไลด์อันเดียวแทบจะซื้อปืนได้กระบอกหนึ่งอ่ะพูดตรง นะครับ สไลด์หนึ่งอันสามารถที่จะซื้อ ไอ้นี่ท่านได้เลยนะครับไอ้ตัว คือง่ายๆคือสไลด์หนึ่งอันนะครับสามารถ สไลด์หนึ่งอันเนี่ยก็เกือบเท่าราคาปืนละ เอาง่ายคือเหมือนหนึ่งในสี่ของราคาปืนมือหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นของงานจีนนะ แต่เป็น ดับเบิลยู อี ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ก็หนึ่งก็เกือบหนึ่งในสี่เหมือนกันนะ นะครับก็เกือบหนึ่งในสี่นะแม้ก็เป็นหนึ่งในสี่นะครับ เล่นก็อย่างที่บอกแล้วเล่นแล้วก็ต้องดูแลแล้วก็ดูจำกัดของปืนแต่ละรุ่นว่ามันใช้ได้เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นสไลด์เหล็กท่อนอกเหล็กนะครับอ่าเหมือนตัวการ์เดอร์ที่ผมเคยขายไปอ่ะหมื่นห้าเออตัวนั้นอ่ะบอกเลยว่านั่นแหละ ตัวนั้นอ่ะผมกล้าพูดเลยว่าเล่นไปเถอะเชื่อผม ใช้แก๊สไหนก็ได้ที่แม็กท่านรับไหวแต่แนะนำก็ยังเป็นแก๊สสิบสี่อยู่นะครับเพราะว่าแรงดันแก๊สมันมันมันไหวได้แค่นั้นจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวแม็กพังนะครับ มันยังมีโอกาสแม็กพังแต่ปืนไม่พังนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับลงจระบีขาวแล้ว นะเอาเดี๋ยว ปึ๊บ อ่าลื่นๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ ลื่นๆเลยนะครับเซตไก ปึ๊กอ่าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งมาตั้งแต่โรงงานนะครับผมต้องเข้าใจนิดนึงว่าตัวแต่งจากโรงงานเนี่ยถือว่าท่านท่านได้ไปเนี่ย คือไม่ต้องทำอะไรละ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับเป็นตัวแต่งแต่โรงงานคือความแรงอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ลองดูกันว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับแมกกาซีนก็ฉีดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่หน่อยๆมอไม่ต้องฉีดเยอะนะครับเอาแค่พอเรียกพอเปียกพอเปียกนะครับ เพราะว่าอย่าให้ซิลิโคนเข้าอยู่ในนี้ก็พอนะครับแล้วก็ในห้องสูบถ้าเป็นละอองเข้านิดหน่อยๆได้ไม่เป็นไรเพราะมันยิงเคลียร์ไปใน สองถึงสามนัดเนี่ยมันก็เคลียร์แก๊สไอเคลียร์ซิลิโคนนั้นได้แล้วนะครับแล้วก็ตรงท่อเนี่ยอย่าไปฉีดนะครับ ตรงท่อเนี่ยผมก็ย้ำนักย้ำหนาว่าให้ใช้เป็น อ่าโซเน็กนะครับแล้ววันนี้ทำไปแล้วดีเลย ไม่ใช่โซเน็กใช้ลอนสัน นะครับ เอาแค่หมาดๆนะครับไม่ต้องขั้นเปียกนะเอาแค่หมาดๆนะครับ แขวนสไลด์ก่อน ปึ๊บ อืมนี่เลอะหน่อยๆด้วยนะครับ ผมก็ลืมดู ส่องไฟแป๊บ โอเคสะอาดแล้วนะครับแล้วก็บีบีกันทุกรุ่นนะครับในตลาด ใช้ได้แค่ลูกเซรามิกเท่านั้นนะครับลูกแก้วลูกเหล็กอย่างที่ผมบอกว่ามันใช้ได้แค่ตัวก๊อกสิบเก้า ซี โอ ทู ที่ผมรื้อมาเช็คแล้วว่ามันเป็นท่อ โลหะ ผสมก็คือเหมือน frame พวกเนี้ยคือเขาก็จะแข็งกว่าที่เป็นทองเหลืองนะครับพวกนี้ท่อในเขาจะเป็นทองเหลืองเนาะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ผมเจอนะครับเป็นของยูมาเล็กยูมาเล็กเนี่ยที่ผมลองรื้อมาหนึ่งตัวนะครับผมไม่แปลกใจว่าทำไมราคาก็แพงนะครับผมเพราะว่าท่อในเขาเนี่ยเป็นเหล็กแท้แบบแท้เลยนะแม่เหล็กดูดติดดังปั๊บ นะครับก็ไม่แปลกใจครับใครที่เล่น Umarex และอยากยิงลูกเหล็กนะครับอันนี้ผมหาข้อมูลจากต่างประเทศก่อนแล้วค่อยมาดูในบ้านเราเพราะด้วยผมสงสัยมากว่าทำไมถึงต่างประเทศเขายิงลูกเหล็กได้นะครับพวกตระกูล Umarex ทั้งหลายนะถ้าเป็นรุ่นอื่นจะจะจะไม่เห็นนะครับถ้าเป็นก๊อกสิบเก้า ซี โอ ทู กับรุ่นที่เป็น Umarex เนี่ยอ่าที่เป็นผลิตโดย วี เอฟ ซี หรืออะไรเนี่ยที่เป็นพวกปืนอ่า ซี โอ ทู นะครับย้ำนะครับว่า ซี โอ ทู นะปืนที่เป็นอัดแก๊สกระป๋องเนี่ยยังเป็นท่อทองเหลืองอยู่นะครับท่อตัวไหนที่เป็น ซี โอ ทู เนี่ยเขาจะใช้ท่อเหล็กมาเลยแบบเมทัลจริงๆแบบเหล็กจริงๆแบบแม่เหล็กดูดติด นะครับเออนะครับให้หาพวกนั้นเล่นดูถ้าใครอยากยิงลูกแก้วลูกเหล็กนะราคามือหนึ่งก็ ไม่ถูกนะครับ <laughs> ไม่ถูกนะจ๊ะใครคิดจะเล่นเยอรมนีหรือว่า ค่ายผู้ผลิตที่เป็นของเยอรมันเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงว่า ราคามือหนึ่งเขาเองก็แรงพอตัวนะครับไม่ได้ถูกๆเหมือนกันนะเออนะครับโอเคไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว ดับเบิลยู อี Tech นะครับก๊อกสิบเก้านะครับผม มาดูความแรงกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมมาอัดแก๊สกัน อัดแก๊สด้วย หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วค่อยๆปล่อย นะครับ แล้วก็ลูกนะครับใส่ลูกไปเลยนะลูกน้ำหนักที่ผมจะทดสอบเป็นลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ปึ๊บใส่ไปเลย นะครับ อ่ะ มาดูว่าความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับ ฮิฮิ สามสองหนึ่ง สามสองศูนย์ สามหนึ่งหกโอ้ค่อนข้างเสถียรนะ สามร้อยกว่านะครับสามร้อยยี่สิบนะครับโดยประมาณแล้วกันนะครับ ถือว่าความแรงค่อนข้างเสถียรนะครับผม ใช้ได้นะครับใช้ได้สำหรับตัวแต่งตั้งแต่โรงงานนะครับผม แล้วก็นี้มีอีกสอง สี่ ห้า หกนะครับเดี๋ยวผมใส่อีกสี่นะครับผมมาดูความแม่นยำกัน โอเคครับเป้าสิบเซนนะครับระยะประมาณสิบห้าเมตรนะครับใช้คำว่าตอนนี้สิบห้าเมตรเลยนะก็คือเป้าขาวๆตรงนี้นะครับ เออมาดูกันว่ามันจะยิงโดนไหมนะครับระยะสิบห้าเมตร นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าสิบห้าเมตรผมไม่หวังกับปืนสั้นอยู่แล้วนะครับ อ่ะดูกัน เฮ้ยได้อยู่ห้าโดนสอง ห้าโดนสอง ถือว่าใช้ได้นะครับเช็คลูก สี่ ห้านัดในลำกล้องนะครับ ไปดูระยะสิบเมตรกัน โอเคครับอันนี้ก็เป็นระยะสิบเมตรนะครับนับจากจุดที่ผมยืนไม่ได้ตั้งกล้องนะพอดีผมเสียบสายชาร์จอยู่ นะครับ ระยะสิบเมตรนะครับเป้าสิบเซนลูกห้านัดนะครับกับแก๊สที่มีอยู่ในแม็กนะครับมาดูกัน เอากิฟแน่นไปหน่อยนะครับ โอเค ผมอาจจะกิฟ กิฟแน่นไปหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาผมกิฟเนี่ย ผมหนีบสูงไปนะครับพอหนีบสูงปุ๊บไอ้แก้มไอ้แก้มมือผมเนี่ยมันไปบีบตรงนี้ มันเลยไม่แขวนนะครับ เพราะการกิฟปืนแน่นมันต้องกิฟสูงนะครับ พอกิฟต่ำแล้วมันไม่ค่อยแม่นนะครับมันจับมันจับเรียกว่ามันจับทางยากนะครับของเจ้าตัวปืนผมเลยกิฟสูงไปนิดนึงนะครับ พอกิฟแล้วแก้มมันโดนแล้วยิงแต่ปกติเนี่ย เห็นไหมว่าลูกหมดสไลด์มันค้างนะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมกิฟปืนสูงไปหน่อย นั่นเองนะครับ โอเคก็ยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่ได้มีปัญหานะครับอย่างที่อธิบายไปนะผมเล่นเสร็จแล้วนะครับ อ่าลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้นะครับเราแม็กออกก่อน ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับเพื่อเป็นการ save เจ้าตัวสปริงไกไม่ใช่สปริง hammer นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ reset ไก เออนะครับอ้าวนี่มันเด้งออกมา reset ไกนิดเดียวนะครับไอ้ตัวนี้มันชอบเด้งออกมาก็เอามือกดนิดนึงนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมันติดไอ้ตัวนี้ ไอ้สปริงคานค้ำตัวเนี้ยมันมันแข็งนะครับเวลาถอดสไลด์อ่ะ มันแข็งนิดนึงนะครับมันเลยเวลา reset ไกเนี่ยจะมีปัญหาแค่ตอน reset ไกนะเวลาตอนยิงไม่ได้เป็นไรนะครับถ้าผม reset ไกใหม่เห็นไหมมันจะยื่นออกมา <laughs> แค่เป็นตอนแค่ reset ไกนะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือมันยิงได้ปกตินะครับยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ reset ไกเรียบร้อยนะครับเวลา แก๊สในแม็กก็ไว้ได้เลยนะครับ ไว้ได้ตลอดไม่ต้องเอาออกนะครับ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ O-ring มันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมันก็ก็ตามอายุของมันอาจจะมีการรั่วซึมบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับกลางวันก็อย่าลืมนะครับ อัดแก๊สทิ้งไว้แค่กดค้างสักหนึ่งถึงสักสอง สองวินาทีนะครับกดหนึ่ง สองแล้วก็ปล่อยเลยนะครับไม่ต้องค้างนานมากนะครับเอาแค่นั้นพอนะครับผม นะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา line แอท bkairsoft หรือกดคำว่าเพิ่มเติมใช่คือคลิปนี้ครับและ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ